ถ้าหากว่าพระรามอกหักสีดาไม่รักพระรามจะทำยังไง
ครับก็วันนี้เรามาเจอกัน ในเรื่องของ ไข่ แล้วก็จะบอกว่า แรงบันดาลใจก็มาจากอิกาสยะและเชฟเทเบิลนะครับก็คือเราจะมาทำไข่ดองกัน ประเด็นก็คือว่าเวลาที่ เราไปเห็นน้องมิเนะคุณมิเนะน้องมิเนะทำไข่ดองมิโซะแหละ ก็เลยเกิดความรู้สึกว่าอยากกินไข่ดองที่ แปลกๆแล้วก็อยากรู้รสชาติด้วยทีนี้แต่ว่าเราก็มองว่ามิโซะ อย่างเดียวอ่ะไม่จริงๆก็หายากอยู่นะมิโซะเราก็ยังเลยก็จะมองว่าเราหาอะไรที่ง่ายๆแล้วก็อยากทำเมนูที่หมายความว่าเพื่อนๆหรือน้องๆอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ทำไว้กินรู้ว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้จะไม่ได้ไปไหน แล้วก็ขี้เกียจออกไปหากับข้าวก็ ทำไข่ดองมิโซะไว้ตั้งแต่วันจันทร์ก็ได้หรือวันพุธก็ได้ นะครับแล้วก็ จะได้เอาไปทำ ตื่นเช้ามาก็ไม่ต้องไปไหนนั่งดูซีรีส์แล้วก็กินแล้วทีนี้นอกจากไข่ดองแล้วเนี่ยผมก็จะมีซุปไข่ขาวด้วยเพราะว่ามันมีไข่ขาวแยกไง ก็เราจะทำซุปไข่ขาวสำหรับคนที่ป่วยนะครับ รวมทั้งถึง คนที่เห็นว่าไข่ขาวซุปไข่ขาวเนี่ยคนที่เป็น ทำคีโมมาหรือคนที่ควบคุมน้ำหนักหรือควบคุมน้ำตาล ก็ทานได้แล้วผมก็บอกว่าซุปไข่ขาวเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในอีกเทปหนึ่งว่า มีเรื่องอะไรบ้างแล้วทีนี้ไข่เนี่ยนะครับผมไม่ได้ดองแค่อย่างเดียวนะผมจะมีดองเกลือให้ด้วยดองเกลือนะครับแล้วนี่ดองโชยุ ก็ยี่ห้อไหนก็ได้เดี๋ยวเราไม่ได้บอกยี่ห้อเราจะไม่บอกยี่ห้อจนกว่าจะมีสปอนเซอร์เข้าเนาะดองโชยุและนี่ช็อตเด็ดก็คือดองน้ำปลาร้าเอาไม่บอกยี่ห้อน้ำปลาร้านะครับดองซีอิ๊วขาว มาดองซีอิ๊วก็ไม่บอกยี่ห้ออีกดองน้ำปลา แล้วก็ดองเกลือดองเกลือนี่ภูมิใจนำเสนอ เราจะทดลองทั้งหมดเลยแล้วดูว่าอะไรอร่อยที่สุด แล้วก็กินกับอะไร นะครับ โอเค ก็ เบามือหน่อยนะ ใช้มือก็จะไปเร็วหน่อย เห็นไหมมันบังไม่ได้เลยผมบังเหลี่ยมอ่ะผมว่าหนึ่ง ใบละ ก็เอาอีกนะ ไม่ถนัดกับไอ้นี่เลยนะไอ้ เขาเรียกอะไรนะ ไอ้โยกไปโยกมาผมว่ามันจะผ่านจะแตกเอาอ่ะ 2 โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดองโชยุกัน นะดองโชยุก็คือ ที่หาได้ในตลาดที่หาได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยผมก็หาได้อันนี้ก็เลยเอามาทำก็ทีนี้ก็ลองใส่ดูอันนี้น้ำอุ่นน้ำร้อนนะครับก็ประมาณครึ่งถ้วย หรือในอีกในหนึ่งก็คือ1ถ้วยชมพูผมมาแหละเทใส่ลงไป ปุ๊บแล้วก็เสร็จแล้ววางไว้ผมไปเก็บน้ำร้อนก่อน มันเกะกะแล้วก็ใส่ น้ำตาล เนี่ยจริงๆอ่ะจะใส่เป็น1/4ครับคือถ้วยสีส้มนี้ก็ได้ ก็ไม่ต้องตวงแต่บังเอิญผมอ่ะจะใช้ช้อนนี้ก็ต้องเป็น4ช้อนโต๊ะ ก็เพราะว่ามันช้อนมันยาว แล้ว อุ๊ยน้ำหล่นลงไปพระเจ้าจอร์จน้ำตาลจะเสีย ก็1 2 3และ4ก็คนซะหน่อย โอ้ยคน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  โอเคครับทีนี้เราใส่ น้ำเปล่าน้ำตาลไปแล้ว ทีนี้ก็ จะมาใส่โชยุถ้าเป็นช้อนก็ประมาณ5ช้อนเนาะแต่บังเอิญถ้าคนที่ไม่มีช้อนตวงอ่ะก็ประมาณ5ช้อนโต๊ะแหละ ก็เขย่า ทีนี้บังเอิญผมมีไง บังเอิญผมมีผมก็ซัดเลยมันคือ1/3ครับเด้อโอ๊ยโอ้เจ็บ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  ว้าว ล่อไปครึ่งขวด แพงซะด้วยนะเนี่ยโชยุเนี่ย จริงๆแล้วในห้างในซูเปอร์สโตร์มีหลายยี่ห้อนะครับ ก็ จริงๆก็คือเกือบครึ่งแหละ วางไว้ไม่ให้เปื้อนวางไว้ไม่ให้เปื้อน แล้วก็คนไม่มีให้เปื้อนนะมันต้องเปื้อน ขอวางไว้อย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวค่อยเช็ด ละลายหมดแล้ว work แล้ว มีความรู้สึกเหมือนโชยุจะอร่อยสุดเหรอ ไม่รู้สิเดี๋ยวลองมาชิมกันดูแล้วกัน โอเค ต่อมาก็ขั้นตอนสุดท้ายก็เป็น 26 กันยา 64 ไข่ดองโชยุครับผม โชยุเนาะ ก็เปิดฝา เริ่มแห้ง ไข่ดองโชยุ แล้วก็ ปิดฝาจ้ะ โอเค
ถ้าหากว่าพระรามอกหักสีดาไม่รักพระรามจะทำยังไง